อ่ามาดูอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ที่ ที่ผมได้ใช้มานะครับ อ่าตากล้องเข้ามา อ่านะครับ ผมใช้มาทั้งหมดครับร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันจะอยู่ที่ร้อยเอ้ยไม่ใช่ร้อยสิบเก้าจุดห้านะครับสิบเก้าจุดห้ากิโลต่อลิตรนะครับ อ่าที่ผมใช้โหมดนะครับโหมด full นะครับอ่าส่วน traction control เนี่ยผมใช้ที่ระดับหนึ่งนะครับ อ่าโอเค อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน อ่าผมถามว่าผมเปิดคันเร่งบ่อยไหม ก็ช่วง run-in นี่ผมก็ยังไม่ได้อ่า บิดเร็วสักเท่าไหร่นะครับ เต็มที่ก็ประมาณร้อยสี่สิบนะครับ ก็ยกแล้วครับ เสียวครับ ลมแรงครับเสียว อ่ะ ก็เดี๋ยว อ่า ถ้าใครถามถึงอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็ ดูคร่าวๆนะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับ อ่า ลักษณะการขับขี่ของแต่ละคนอยู่แล้วนะครับ อ่าว่าของใครขับประหยัดไม่ประหยัดนะครับ ก็ เพื่อนๆขับได้เท่าไหร่กันนะครับ ก็ก็ลองมาแชร์แชร์กันดูนะครับ อ่า อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ PhaiZaRacing ก็ อ่าขอจบคลิปเพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอ่าให้ช่อง PhaiZaRacing ด้วยครับ อ่าคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ